B2 มา B2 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 ไม่นะ B2 เร็ว B2 ไม่ค่อยเล่น แล้วน้องเปิดกับน้องจำจะเล่นเนี่ยอันนี้มาเล่นละ ไงน้องเปิดน้องเปิดจะเข้าไปนั่งทำอะไรในกระมัง อ๋อหนูจะนั่งนั่งเล่นในกระมังไหมครับ นั่งเล่นในกระมัง น้องเปิดน้องเปิด น้องเปิดแมวในกระมังครับ น้องเปิด มีไหมครับ อันนี้แค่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 นี้ หาเจอไหมหาเจอไหมครับ มาเล่นดูในกระมังไม่ค่อยเล่น แล้วน้องทำเนี่ยไอ้นี่ เจ้าตัวนี้เล่นดะเลย ในกระมังน้องกระมังก็จะเล่น ใช่ไหมน้องเป๊ปแม่เนี่ย ออกมาแน่ ออกมาแน่ เห็นไหม กระโดดขึ้นมาไหมกระโดดขึ้นมาไหม <laughs> แต่งตัวอีก โอ้ยอะไรแม่ล่ะหนูอะ เอาอะไรคะ เนี่ยน้องเบ๊บแม่ชอบอ้อนแม่เนี่ย